สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ลืมลืมขออภัยด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ สีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ครับ เราก็มาชมกันเลยเนาะ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้จดไปนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ จดไปเลยครับ ตามนี้นะมองเห็นอยู่เนาะ มองเห็นอยู่นะครับ อ่ะจดไปนะครับตามนี้นะ เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับชุด วินก็ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเรียงกันนะครับ เก้าเน้นที่เก้ากับศูนย์นะสำหรับรูดวิ่งนะครับตามนี้นะครับ ฮานอยกาชาดออกเวลาสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับโอเคครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ